แอร์กี้กับทีนี้ง่ายเนาะอย่าเตียงอย่าเตียง
ครับอยู่กับผมนะครับช่างบ๊อบคำดำซิ่งนะครับ วันนี้จะพามาดู
ดูนี่แต่ตะสมจุดเอง
รถสวยๆนะครับ
ไม่ชา
เมืองตะลุงผักสดนะครับ
ช่องความเลย
ของเสียเนตรนะครับ ไร้สังกัด
นะครับทีหนึ่งจะไลฟ์อีกทีหนึ่งนะครับ
วันนี้ก็ เอามาเปลี่ยนชุดดอกจอกเฟืองท้ายใหม่นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ลองเรียบร้อยครับ ก็โอเคครับ หายดังครับ เวลาออกตัวก็ดังแก๊กแก๊กครับคันนี้
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไปโลลัมบี้เนี่ยหรอ
ก็วันนี้ก็ทีมงานเราช่างเราก็ว่างอยู่ครับวันนี้ก็ ทำเฟืองท้ายคันหนึ่งครับ
หากินไม่ได้โรเหรอ ที่เคยกินนมเฮียตี
ถ่ายรูปมาตรงนี้
อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็น จี โอ แปด นะครับ <coughs> คอมเร็วครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอ่า ต่อมาจากอู่ไหนนะครับ ผมก็อ่านไม่ออกนะครับเหมือนกัน ให้เพื่อนๆลองอ่านดูครับ อู่ช่าง อะไรครับนี่
ตั้งสติก่อน
ไม่เอาประยุทธ์
โอ้อ่านยากครับ
พี่
ถ้าไม่ผิดก็น่าจะคนที่เขียนผิดมานะครับ
ไม่เอาประยุทธ์เหรอ
แต่ยังนะ
คันนี้ก็สวยครับสภาพ สวยใช้ได้ครับ นิ่มดีครับลองขับดูแล้วครับ
เจ้าไปไหน เรียนน้อยต่อยหนัก